อ้าวพี่น้องส่องไปนะกันครับส่องไปนะกันครับ อ่าใน ใน บริเวณ ศาลปู ขอโทษนะครับขอ หาตัวเลขไปฝากพี่ฝากน้องนะครับ อ่า อ้าวเอ้ย อ้าวพี่น้องพี่น้อง เนี่ยนะครับ โอ้นี่ครับเห็นตัวเลขแล้วพี่น้องพี่น้อง มาแล้วครับ เป็นไฟครับเป็นไฟครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ อ้าวกับการมาตามหาไอ้แนวทางนะครับ ไอ้ปูนะครับ มาตาม ปูศาล พนมผู้ดินนะครับปูตายายศาลพนมผู้ดินนะครับหลังจากที่ ปู ให้หนึ่งศูนย์หกนะครับหนึ่งศูนย์หกสามตัวแตก ตรงๆนะครับ อ่าเมื่อนี้ก็ มาขอกับปูอีกมาขอแนวทางไปฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่านะครับผมในงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกห้านี่นะครับผมอ้าวหูเสือกว่า อ่าเสียงอาจเสียอันนี้นะเด้อครับพี่น้องเพราะว่าลืม ลืมลืมไม่ครับผมลืมไม่ลืมไม่ ลืมไม่เสียงนะครับลืมไม่น้อยๆนะครับผมอ้าว ครับมาแล้วก็จะขออันนี้เลยครับจะขอทายกันเลยครับผมครับไปครับพี่น้องเฮาสิ อ่าเดินทางไปไอ้ขอ ไอ้ตายายเลยครับผมศาลตาศาลยายเลยครับผม มีวันพระครับมื้อนี้วันพระครับผม พระมาขอแนวทางไปฝากพี่ฝากน้องที่เราเลยครับผม นะครับผม ครับมาหอดแล้วครับพี่น้อง อ้าวช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับ อ่าช่วงเที่ยงเที่ยงช่วงบ่ายๆนะครับผมมื้อนี้ถือว่าเป็นวันพระนะครับ อ่าเดินทางมาหา อ่า มาหาตาหายายที่เรา สาธุเด้อ สาธุเด้อ ตายาย ตายาย อ่ามื้อนี้ลูก มงคลแปดแปด channel อ่าเดินทางมาขอแนวทาง กับตากับยายอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม ขอบคุณสำหรับ งวดก่อนที่ตากับยาย ให้สามโตตรงๆหนึ่งศูนย์หกนะครับขอบคุณแนวทางที่ ตายายเมตตานะครับ ให้กับ ให้กับผมไปให้กับพี่น้องไปนะครับหนึ่งศูนย์หกสามโตตรงๆงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกห้านี่นะครับ เอาสามโตเด็ดๆสามโตตรงๆสามโตปังๆนะครับ ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมกับสองโตล่างเน้นๆเด้อ อ่าพบปูตาปูใหญ่ตาใหญ่ทั้งสองนะครับเอานะครับ ลูกเอาน้ำมาถวายนะครับลูกเอาน้ำมาถวายอ่าน้ำแดงนะครับน้ำแดงอ่านี่นะครับผมน้ำแดง อ่าอากาศร้อนๆนะครับอากาศร้อนๆก็ขอให้ตายายมาอยู่มากินนะครับดับ กระหายคลายร้อนนะครับเด้อให้มันสดชื่นนะครับเด้ออ่าเด้อครับ อ่านี่นะครับน้ำนะครับเด้อ น้ำมาถวายมันนะครับผม เออ ตายายกับมารับเอาเด้อครับเด้อ อ๋อ นะครับฟังนี่นะครับ นี่นะครับฟังนี่กันเอาเด้อ ลูกเอาน้ำมาถวายนะครับ ห่อนห่อนกับมา ห่อนห่อนก็คือกับมาอยู่มากินนะครับเด้อ ดับกระหายคลายห่อนนะครับเด้อ เอาเด้อ เด้อ น้ำเย็นมาถวายเลยนะครับ อ่าเอ็มร้อยเด้อครับเด้อเอ็มร้อยพร้อมนะครับเด้อเครื่องดื่มสู้กำลังนะครับเด้อ อ่าเด้อเอาเด้อครับผมขออนุญาตมาอยู่มา มาอยู่มากินเด้อครับผมสาธุเด้อครับเด้ออ่าครับ นี่นะครับผม มานะครับอ้าวขออนุญาตฟังนั่นนะครับผม อ่าไปจุด ขออนุญาตจุดธูปนะครับเด้อ อ่าเบิ่งบรรยากาศไปก่อนนะพี่น้องนะครับผม อ่า สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสักกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะสาธุสักเคกาเมจรูเปคิริสิขะระตะเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมตลุวนะคหเนเคหะวัตถุมหิเขเตภุมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยักขะคันธนาคา วาวิเกยะ ธรรมัสสวนกาโลอายัมพทันตาธรรมัสสวนกาโลอายัมพทันตาธรรมัสสวนกาโลอายัมพทันตาอิติปิโสวิเสเสอิติเสเสพุทธนามังโสอิพุทธตังโสอิโสตังพุทธวิติ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ สาธุเด้ออ่าสาธุเด้อลูกขออาราธนาขออัญเชิญอ่าท่าน อ่าพระภูมิเทวดาอารักษ์ทั้งหลายพระภูมิเจ้าที่เจ้าสถานที่ที่สำคัญคือ ตายายศาลตาศาลยายที่อ่าศาล อ่า วัดพระพุทธบาทพนมภูดินณสถานที่แห่งนี้ลูก มาอีกครั้งหนึ่ง ขอแนวทาง แนวทางนะครับแนวทางในในตา อ่าในตายาย ตายายอีกครั้งหนึ่งนะครับขอแนวทางขอเสียงถูกตัวเลขไปฝากพี่น้อง แฟนครับแฟนช่องนะครับ ที่เป็น ขอให้ ตายายหยิบธูปตัวเลขที่เป็นสามตัวตรงๆอ่าสามตัวตรงๆคือเก่านะครับสามตัวตรงๆในงวดที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกห้านี่นะครับผมเอาให้ บารมีชื่อเสียงของตายายให้ อ่าผู้เพิ่นได้เข้ามาเบิ่งมาเห็นให้เบิ่งให้โดโด่งดังไปไกลๆเด้อครับเด้อสาธุเด้อต้องคนของตัวลางเด้อครับตายายเด้อเอาเอ่อหยิบให้ลูกให้เต้าออกมา เอาเด็ดๆนะครับเด้อเอาเด็ดๆนะครับเด้อ หยิบให้ ให้ลูกให้หลานเด้อครับเด้อเอาเฮงๆเด้อตาเด้อเทียนี่เด้อ เอาเด็ดๆคือเก่าเด้อครับสามตัวแตกเด้อครับ เด้อขออนุญาตนะครับเด้อ ให้มันมัน อันมันมันเดี๋ยวลูก ลูกสิเป็นผู้มาดูแลนะครับมาดูแลอ่าทูบตัวไหนที่เป็นตัวเลขเป็นตัวเลข อ่าตายายก็เคลียร์ออกมานะครับเคลียร์ออกมาครับ อ่า เคลียร์ออกมาให้กระเด็นออกมาครับผมหยิบให้ลูกหลานตัวไหนก็ให้ อ่าผลักออกมานะครับผลักธูปออกมานะครับ เอาครับผม เอาละครับ อ่าธูป อ่าตาผลักออกมาแล้วนะครับผม อ่ารอสักครู่รอสักครู่ครับผมขออนุญาตทุกตอนนี้ เอาละครับพี่น้องอ่า ศาลอีกฝั่งหนึ่งนะครับอ่าสิขอให้ลูกไส้อ่าเป็นผู้หยิบหยิบธูปอีกหนึ่งดอกนะครับอีกหนึ่งดอกนะครับอ่าครับผม อ่านะครับลูกไส้จะเป็นผู้เสี่ยงธูปนะครับเสี่ยงธูปนะครับอ่า นี่นะครับนี่นะครับ บริเวณศาลศาลตาศาลยายนะครับผม อ้าวครับ ล่อรุ่นไปน้ำกันนะครับพี่น้องอ่าครับผม อ่านี่บรรยากาศช่วงบ่ายๆครับพี่น้องช่วงบ่ายๆครับผม อ่าอธิษฐานจิตลูกเขาอ่าหยิบธูป หยิบธูปมาอีกหนึ่งดอกนะครับ เอาปังๆนะครับปังๆเด็ดๆปังๆนะครับเด้อ นะครับผม อ่า โอ้ องค์ปู องค์ปูเศรษฐีเศรษฐีนวโกฏนะครับ องค์ปูเศรษฐีนวโกฏหรือเศรษฐีก้าวหน้านะครับอ๋อรวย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 ครับผมรวยรวยปังปังนะครับผม อ่า ครับแนวทางของอ่าปูปูตาผู้ใจดีนะครับแห่งศาลพนมภูดินนะครับผม อ่าหยิบได้แล้ว เอาละครับพี่น้องเอาละครับพี่น้อง ธูปดอกแรกนะครับธูปดอกแรกนะครับพี่น้อง ธูปดอกแรกสำหรับ ตายายศาลพนมภูดินนะครับโผล่มาครบสามตัวแล้วนะครับโผล่มาครบสามตัวแล้วนะครับ ปูยังไห้มาที่ มีศูนย์ติดมาอีกแล้วพี่น้องมีศูนย์ติดอีกแล้วครับผม เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับสำหรับ ธูปดอกแรกนะครับธูปดอกแรกนะครับผม เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับเจ็ดศูนย์หนึ่งเอา เอาเด็ดเด็ดปังปังเด้อปูเด้อให้เป็นรางวัลอีกเด้อปูเด้อเป็นเค็งเค็งนะครับ เอาเค็งเค็งเด้อปูเด้อ ดอกแรกเจ็ดศูนย์หนึ่งพี่น้องเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับผมเจ็ดศูนย์หนึ่ง เอาพี่น้องส่องไปนะครับผมส่องไปน้ำครับผม เพื่อว่าบริเวณสางข้างศาลของปู มีตัวเลขเพื่อพี่น้องเห็นเนาะครับเพื่อพี่น้อง พี่น้องเห็นนะครับผม เอาเบิ่งไปในกันนะครับเด้อ เบิ่งไปในกันครับผม ธูปดอกแรกเจ็ดศูนย์หนึ่งได้พี่น้องเจ็ดศูนย์หนึ่ง อ่าเบอ อ่าเบิ่งก่อนในถ้วยในจานของปูมีตัวเลขบ่ มีตัวเลขไหม เพื่อปูเพนจี เอาตัวเลข ซ่อนไว้นี่นะครับ อ่า เอานะครับพี่น้อง อ่ามาเบิ้งมาลุ้นธูปดอกที่สองนะครับดอกที่สอง ธูปดอกที่สองของลูกชายนะครับของลูก ลูกชายนะครับอ่าของลูกชาย ที่ อ่าเสียงต่อ เสียงต่อ เสียงต่อ ตายายนะครับผม อ่าก็ออกมาครบสามดอกแล้วนะครับออกมาครบสามดอกแล้วครับ เป็นเป็นตัวไหน เจ็ดเจ็ดพี่น้อง เจ็ดเจ็ด ตัวล่าง ตัวล่างตัวล่าง ตัวล่างเลขสอง เลขเลขสองบ่พี่น้อง เจ็ดเจ็ดสองนะครับพี่น้อง เจ็ดเจ็ดสองครับเจ็ดเจ็ดสองนะครับ เจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดสองครับผมเจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดสองนะครับพี่น้องธูปดอกที่สองนะครับเอา เอาพี่น้องส่องไปนะกันครับส่องไปนะกันครับ อ่าใน ใน บริเวณ ศาลปู ขอโทษนะครับขอ หาตัวเลขไปฝากพี่ฝากน้องนะครับ อ่า เอาเอ้ย อ่าพี่น้องพี่น้อง เนี่ยนะครับ อ๋อนี่ครับเห็นตัวเลขแล้วพี่น้องพี่น้อง มาแล้วครับ เป็นไฟครับเป็นไฟครับผม อ่าขดไว้อยู่ด้านนี้นะครับพี่น้องเนี่ยนะครับผม ฝ่ายนะครับฝ่ายฝ่ายบนศาลนะครับฝ่ายบนศาล อ่าซึ่งขดอยู่ทั้งศาลนะครับผม ศูนย์เก้าพี่น้องศูนย์เก้าครับผมศูนย์เก้านะครับ อ่าสวยมากเลยครับพี่น้องศูนย์เก้านะครับศูนย์เก้าเฮ้ยจะเป็นสองตัวบ่ สองตัวล่างหรือเปล่าครับผมศูนย์เก้านะครับศูนย์เก้า อ่านี่นะครับผม ศูนย์เก้า ศูนย์เก้านะพี่น้องศูนย์เก้านะครับศูนย์เก้า เอานะครับผม เอาครับพี่น้องสรุปสรุปแนวทางนะครับ แนวทางตายายศาลพนมภูดินนะครับ ในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกห้านะครับผม อ่าธูปดอกแรกนะครับธูปธูปดอกแรก ตาให้มาตายายให้มาที่ เจ็ด ศูนย์หนึ่งนะครับเจ็ดศูนย์หนึ่ง ธูปดอกที่สองนะครับ อ่าธูปดอกที่สอง เจ็ดเจ็ดสองนะครับเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับ อ่าแล้วก็ อ่าซองรอบรอบศาลนะครับซองรอบรอบศาลนะครับอ่าได้นะครับ เอ่อเศษได้ขดเป็นตัวเลขนะครับ เศษได้ขดเป็นตัวเลขศูนย์เก้าครับผมศูนย์เก้า ศูนย์เก้าอ่าตายายที่ให้สองตัวลางบ่ครับศูนย์เก้านะครับ อ่าถ้าหากพี่น้อง อ่ามักนะครับมักอ่าก็อย่าลืมตัด ตัดสองตัวด้วยนะครับผมตัดสองตัวด้วยนะครับ เอาไปเป็น แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมอ่ามักกะแคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้เปรียบเทียบกับความฝันของพี่ของน้องนะครับ เอาไว้ทะ เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งหยิบจับสลากกินแบ่งของรัฐบาล อ่าเท่านั้นนะครับพี่น้องนะครับ อ่านี่นะครับอ่าเป็นเบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับเบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ อ่าทางช่องบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเพื่อไปหยิบจับฉลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับผมเอาละสรุปอ่าสุดท้ายนะครับ ขอให้ ตายายนะครับ ตายายณสถานที่แห่งนี้พนมภูดินจังไดกะ ขอให้เป็น ธูปตัวนี้งวดนี้ก็ขอให้ปังๆเป็นสามโตแตกอีกเทื่อหนึ่งนะครับตายายนะครับผมให้พี่น้องเพิ่นได้เข้ามาเบิงได้เข้ามาเห็นคลิปเพิ่นได้มาชม ให้เพิ่นได้โชคให้มีเงินเข้ากระเป๋านะครับให้เพิ่นมีความสุขมากๆนะครับผมไอ ให้เพิ่นมาเห็นนี่ ให้เพิ่นได้เงินให้เพิ่นได้ปังงวดนี้ก็ให้ปังๆอีกเทื่อหนึ่งนะครับตายายตายายเด้อครับผมบารมีตายายนะครับคอยขอให้เกื้อหนุนคำสู้นะครับเกื้อหนุนคำสู้ให้เป็นโชคให้เป็นรางวัลนะครับผม อ่าสำหรับพี่น้องได้เข้ามาเบิ่งก็ให้มีความสุขมากๆทุกท่านทุกคนนะครับผม อ่าสวัสดีครับอย่าลืมตัดสองตัวนะครับอย่าลืมตัดสองตัวด้วยนะครับอย่าลืมตัดสองตัวด้วยนะครับสวัสดีครับ